ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานและกิจการลูกเสือไทย เราลูกเสือของพี่ตลาดดีมาก ทานงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมัน พวกเราจะรักรวมกันและจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีสัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเลื่องลือและต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานและกิจการลูกเสือไทย เยี่ยมมาก ตบมือกับตัวเอง เอาอย่างนี้ ต่อไปนี้นะ เดี๋ยว
อ้าว เราซอฟต์ลงมาเรื่อยๆ เมื่อกี้เราสนุกสนานกันเต็มที่แล้ว ต่อไปเอาเบาๆไปก่อน เอาเบาๆ อ้าว นั่งที่ตัวเองได้ยัง ครูมีเวลาอีก 1 นาที อ้าว สองมือ แตะที่พื้น 5 ครั้ง หนึ่ง เดี๋ยวข้างหน้าเราแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เข่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพลงชาติไทยดังก้อง 2 โมงเช้า ธงชุดเก่าพลิ้วเบา บนเสาไฟ เด็กน้อยๆยืนตรงหน้าธงไฟ ดูไสวเป็นสง่ ตาบันดาลผู้ลำดวนใจดีเหตุที่สองนำเด็กร้องเพลงชาติอย่างอาถรรพ์เป็นแสงเทียนส่องทางมาช้านานอุดมการณ์ของครูผู้อารีเป็นครูใหญ่ครูน้อยท่านโรงเป็นสอนเด็กจากประถมถึงป.4 เงินเดือนพออยากไป ได้สักทีแต่บางทีก็ต้องขอข้าวหลวงตาตอนเป็นเพลงเดือนเก้า ราวันพุธผู้โดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตา อธิการดูโดนข้า จากป่าดง ตอนเป็นเพลงเดือนเก้า ราวันพุธ ผู้โดนจุดหายไป ในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้ เมตตา อธิการดูโดนข้า จากป่าดง โอ้สุดยอดเอาปรบมือให้ตัวเอง เนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำอย่างพร้อมเพรียงอย่างความสามัคคีทุกอย่างมันจะออกมาดีและสวยงามนะเพราะฉะนั้น ช่วงแห่งการบันเทิงในช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะเจอกันใหม่ในช่วงหน้าขอบคุณครับ
สมัคร สมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสว่างเริงอยู่ ทุกผู้ ทุกนาม ทั้งความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะสุขสมได้ด้วยสามัคคี ใด ถ้าประสงค์ดีด้วยใจภักดีแด่พระจอมสยาม ขอพึก ลังเมืองเยียวยาอยากเย็นเห็นหน้า บ่นายบ่วาง ทั้งความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์ตรงใจ จะสุขสมได้ด้วยสามัคคี ที่นัก ก็จับเขาควายที่อันตรายก็จับหักขวาง ชักรอยก็ดีกว่าชาจะตะเวนที่เป็น พระกา
รุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี สามัคคี นี่แหละมันเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จากวัฒนแปลกฎเบียบคุ้มเครือและดวงแผ่นดินพร้อมกันอันความ
ขวาเข้าวงเอาต่อไป ถ้าครูบอกว่าโอมมะลึกกึกกึยให้เอามือขวามือเดียวเท่านั้นยกขึ้นมาแล้วสะบัดนะครับ ถ้าได้ยินคำว่าโอมเพียงนะครับเอาไปวางซ้อนกันเหมือนเดิมวางตรงไหนตรงนั้นห้ามชักเข้าชักออกเหมือนที่เราเล่นในหอประชุมโอเคนะครับพร้อมโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยโอม มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยโอมมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยโอมเพียง มือใคร อยู่บนสุดให้ลุกขึ้นเย่ ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนคราวนี้ฟังให้ดี เดี๋ยวครูจะพาไปรำบอกผีฟ้า ให้พวกเรานะครับเดินรำรอบวงของพวกเรา แล้วเมื่อได้ยินคำว่าแลบลิ้นแผลบๆนะครับให้เราหันมองไปที่ในวงของเราแล้วแลบลิ้นให้เพื่อนสองครั้งแผลบๆถ้าคนรำวงไม่แลบลิ้นให้เพื่อนนะครับอนุญาตให้คนในวงเอานิ้วชี้ป้ายลิ้นมันคนละสองครั้ง ดูสิ พร้อมไปผีฟ้าเอ๋ยออกมาเต้นรำโอแม่งามคำรูปร่างโซภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบอ้าวโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกยโอ้มาเลยเกยมาเลยเกยมาเลยเกย โอมเพียง มือใครอยู่ล่างสุดให้ลุกขึ้นยืน พร้อม ผีฟ้าเอ๋ยออกมาหาเต้นลำโอ้แม่งามคำรูปร่างโสภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบอ้าวโอมาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเกโอมาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเกโอม เพียง รอบนี้ถ้ายังไม่ให้เอามือออกห้ามเอามือออกโดยเด็ดขาดครับมือใครอยู่บนสุดให้เอามือออก มือล่างสุดให้เอามือออก มือบนสุดตอนนี้ให้เอามือออก มือล่างสุดตอนนี้ให้ เอามือออก มือบนสุดตอนนี้ให้ ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนพร้อมผีฟ้า ผีฟ้าเอ๋ยออกมาหาเต้นลำโอ้แม่งามคำรูปร่างโสภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบอ้าวโอ้มาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเกโอ้มาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเก โอมเพียง มือใครอยู่บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดให้เอามือออก แล้วคนที่เอามือออกให้ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนพร้อมไป ผีฟ้าเอ๋ยออกมาหาเต้นลำโอ้แม่งามคำรูปร่างโสภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบอ้าวโอ้มาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเก โอ้มาเลยเกเกมาเลยเกเกมาเลยเกเก โอมเพียง มือใครอยู่บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดให้เอามือออก บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดให้เอามือออก บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดให้เอามือออกที่เหลือลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนพอไป ผีฟ้าเอ๋ยออกมาหาเต้นลำโอ้แม่งามคำรูปร่างโสภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแผลบแผลบ อ้าวโอมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยโอมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยโอม เพียง มือใครอยู่บนสุดให้เอามือออก แล้วคนที่เอามือออกให้ นั่งอยู่เฉยๆที่เหลือลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนไป ผีฟ้าเอ๋ยออกมาหาเต้นลำโอแม่งามคำรูปร่างโซภาเดินไปเดินมาแลบลิ้นแอบแอบเดินไปเดินมาแลบลิ้นแอบแอบอ้าวโอมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยโอมะลึกเกยมะลึกเกยมะลึกเกยโอมเพียง มือใครอยู่ล่างสุดให้เอามือออก บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดให้เอามือออก บนสุดให้เอามือออก ล่างสุดเอาออกบนสุดเอาออกล่างสุดเอาออกบนสุดเอาออกล่างสุดเอาออก บนสุดเอาออกล่างสุดเอาออกบนสุด ฮะ หมดแล้วเหรอ อ่ะเพราะฉะนั้นใครเอามือออกใครลุกขึ้นเย่ แสนหัวใจเมื่อได้มาเดินเล่น ลมเย็นเย็นชมตะวันตกดินเสียงนกน้ำตกไหลลิน เสียงนกน้ำตกไหลลินยามได้ยินแสนเพลิดเพลินใจ ยามได้ยินแสนเพลิดเพลินไป เจ้านกน้อยโผบินสู่เวหา บินทลาแล่นลมชมเลยดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยอังกะรูลีลาอังกะรู อังกะรูลีลาจะดิสุม สุมดาดิดาดิดาดิสุมดาดิดาดิดาดิสุมดาดิดาดิสุม สุมดาดิดาดิดาดิสุมดาดิดาดิดาดิสุมดาดิดาดิสุมหนึ่งเพลงกลับไปนั่งที่เหมือนเดิม
เพื่อนเราครับ
อนุโมทนา
จะมีเรา เราแน่ๆ จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
หลังจากนี้ไม่กี่เดือนภาพเหล่านี้จะหายไป แต่มันยังอยู่ในความทรงจำเราครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ร่วมกันออกค่ายด้วยกัน
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี เราและนายเสมอ
ดังๆพร้อมกัน
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จำบรรยากาศวันนี้ให้ดีครับ หลังจากนี้มันจะกลายเป็นความทรงจำให้กับเราครับ